สนุกกันต่อไหมคะ เยี่ยมมาก Energy ไม่ตกเลยพบกับ RFM Junior
จูเนียร์
Once again, it's the
RFM Junior
โอ้น้องๆเท่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ RFM Junior นะคะ สวัสดีด้วย โอ้โห เต้นจนรองเท้าหลุด คิดดู มาเก่งมากเลยนะคะ ขนาดรองเท้าหลุดก็คือทำอะไรน้องๆไม่ได้เลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กี่คนเอ่ยทีมนี้ 8 คน ขอตัวแทนเราเลยดีไหม คุยกับพี่ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าคินครับ
คินเหรอ เป็นยังไงวันนี้ตื่นเต้นไหม มาประกวดเวทีระดับโลกเลย
ตื่นเต้นครับ
แล้วความคาดหวังของเราล่ะ เราตั้งใจขนาดเนี้ย อยากไปอเมริกาแค่ไหน
อยากไปมากเลยครับ
แล้วคิดว่าวันนี้ทำเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
โอเค ทุกคนคิดว่าเต็มที่ขอเสียงให้น้องๆหน่อยนะ
โอ้ มาแน่นมาแน่นกองเชียร์ครับผม
โอ้โห
เต็มที่ไม่เต็มที่รองเท้าหลุดไปแล้วอ่ะ
<laughs> และทรงผมอีกเหมือนกัน
คิดเอาละกัน
คือทีมนี้เขาก็แบบ create มากนะ
จีจาร์ดกันเลยทีเดียวครับผมตัวแทนอีกหนึ่งคนครับผมใครดีครับ
จี๊ดจ๊าด
โอเค
มอบไมค์เลย
นี่ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออิมค่ะ
น้องอิม
ค่ะ
คอนเซปต์ของทีมเราครับผมในวันนี้ครับที่เตรียมมาฝากทุกคนครับผม คืออะไรครับ คอนเซปต์ครับคอนเซปต์ของทีมครับผม
คอนเซปต์ของทีมเราก็คือเท่ๆ cool ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แล้วสีครับความร้อนแรงของสีครับผมสไตล์เสื้อผ้าของเราครับ
ก็ฮิปฮอปเท่ๆค่ะ สีแบบว่าแดงขาวมีความเท่
เน้นเท่นั่นแหละนี่คือสไตล์ของทีมเขา <laughs> มาจากจังหวัดอะไรกันครับผมทีมนี้ครับ
ๆ มาจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เพราะเมื่อกี้ตอนขอบคุณมีแอบได้ยินเสียงว่าขอบคุณเจ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอกำลังใจคนเชียงใหม่หน่อยครับ
ก็เราพยายามกันมามาก ก็ขอเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาหน่อยนะเจ้า
โอ้ย
น่ารักมากขอบคุณนะคะปรบมือให้กับ RFM Junior ค่ะ
หวานเจี๊ยบนะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องๆพักก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รอผลการตัดสินนะครับผมของเรานะครับผมด้านข้างนั้นได้เลยค่ะ ไปเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ